ในเมืองเล็ก ๆ แห่งนี้ ฝนที่ตกลงมานั้นแท้จริงคือน้ำส้ม หลังฝนตกจะมีสายรุ้งปรากฏขึ้น และสายรุ้งนั้นก็กลายเป็นลูกกวาดหลากสี ตอนเช้ามีฝนโดนัทตกลงมาจากฟ้า ตอนบ่ายไก่ทอดร่วงลงมาจากท้องฟ้า พอตกกลางคืนไอศครีมก็เริ่มหล่นลงมา ที่นี่ผู้คนมีอาหารกินไม่จำกัด หากอยากกินอะไรเป็นพิเศษแค่ดูพยากรณ์อากาศ แต่ก่อนหน้านี้อาหารเพียงอย่างเดียวที่มีในเมืองนี้คือปลาซาดีน พวกเขาทอดปลาซาดีน ย่าง ต้ม ดอง และทำเป็นลูกกวาดนำปลาซาดีนมาคั้นเป็นน้ำผลไม้ แม้แต่นมสำหรับทารกก็ยังทำมาจากปลาซาดีน แต่แล้วฟลินต์เด็กชายผู้หลงใหลในการประดิษฐ์ก็เปลี่ยนทุกอย่าง ตอนเขาอายุ สิบ ขวบ เขาประดิษฐ์โทรทัศน์เดินได้ แต่ทันทีที่เปิดเครื่อง ทีวีก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป ตอนเขาอายุ สิบเจ็ด เขาประดิษฐ์น้ำยาปลูกผม เพียงแค่หนึ่งหยดก็ทำให้คนกลายเป็นมนุษย์ถ้ำเขายังประดิษฐ์หนูนกทำให้หนูบินได้บนท้องฟ้า แต่สิ่งนั้นกลับทำให้พวกมันเก่งขึ้นในการขโมยของเท่านั้น ความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เขากลายเป็นตัวตลก แต่เขาก็ยังไม่ยอมทิ้งความฝัน เขาอยากเป็นนักประดิษฐ์เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ที่เมืองนี้มีแต่ปลาเป็นอาหารหลัก ฟลินต์จึงตัดสินใจประดิษฐ์เครื่องผลิตอาหาร เขาวาดแบบแปลน เขียนโปรแกรมอย่างรวดเร็ว และทำการทดสอบ เมื่อเตรียมการทั้งหมดเรียบร้อย เขาก็เปิดเครื่อง รูปร่างของแฮมเบอร์เกอร์ปรากฏขึ้น แต่ในวินาทีถัดมา แรงดันไฟฟ้าเกินขีดจำกัด ไฟฟ้าทั้งบ้านดับลง ฟลินต์คิดจะใช้ไฟฟ้าปริมาณมหาศาลเพื่อขับเครื่องเครื่องผลิตอาหาร แต่กระแสไฟแรงเกินไป เครื่องจึงกลายเป็นจรวดและพุ่งทะยานออกไป การกระทำของเขาทำให้ทุกคนโกรธแค้น เขาหมดกำลังใจ แต่ไม่นานเมฆหลากสีก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า และฝนแฮมเบอร์เกอร์ก็ตกลงมา